ชื่ออะไรคะชื่ออะไรคะ ชื่อน้องเปิ้ลนะคะบ้านเรานี่เปิ้ลเยอะนะเป็นหลายถ้ารวมกันก็คงได้หลายตะกร้าอยู่นะคะน้องเปิ้ลเนี่ยนะคะ ค่ะ คือบรรดาแม่ๆที่อยู่ข้างหน้านะคะก็อยากรู้จัก <laughs> แฟนคลับใหม่ๆมีการบอกว่าให้แฟนคลับใหม่ๆลุกขึ้นโชว์ตัวเราว่ามาอยู่ตรงนี้เนี่ยคงไม่มีใครที่จะเขินแล้วเนาะ มาอยู่ตรงนี้เนี่ยคือเก่งกันทุกคนแล้วไหนนอกจากน้องเก่งกับน้องเปิ้ลแล้วอยู่ตรงไหนอีกไหมคะน้องอะไรนะ น้องหน่องกับน้องเจี๊ยบอยู่ไหนยกขึ้นโชว์ตัวหน่อยค่ะ ลุกยืนค่ะลุกยืนลุกยืน ไหนอะ โอ้โห ชื่อน้องอะไรนะคะ น้องชื่ออะไรนะคะ น้องชื่ออะไรนะคะ น้องแหม่มเนี่ยลุกขึ้นนี่แฟนคลับรุ่นเยาว์ต้องลุก <laughs> แฟนคลับรุ่นเยาว์นี่ต้องลุกเลยเพราะเรามีน้อย <laughs> พี่ส้มลุกขึ้นหน่อย ชื่ออะไรนะ คุณแม่ชื่ออะไรคะ คุณเปียกนี่ไงเราหาเจอแล้วล็อกอินที่เรากำลังสงสัยว่าอ่านว่าชื่ออะไร PEAB เรานึกว่ามีเป็นคำย่อไง P อาจจะย่อมาจากอะไรสักอย่างหนึ่งอะไรเงี้ยเราบอกสงสัยจะน้องพี่เพียบตกลงพี่เพียบใช่ไหมคะเปียบใช่ไหมคะเป็นคุณแม่ เป็นคุณแม่ น้องแปมน้องแหม่มช่วยให้พี่เปียบนะคะลุกขึ้นยืนหน่อยค่ะ มีไหมคะมีอีกไหมมีใครที่เป็นแฟนคลับเก่าแล้วอยากจะโชว์ตัวไหมคะ อยู่ไหน อยู่ไหนพี่ตุ๊กบอกว่าพี่ตุ๊กอยากโชว์ตัว บ้า ไม่อยากงานเข้า ขนาดนี้นะคะเข้ามานานแล้วค่ะพี่ ไหนคะคนไหนคะอ๋อนี่ไงเมื่อกี้ตอนที่เขามาลงทะเบียนเราก็มองอยู่นะก็เป็นสาวสวยแล้วยังไม่รู้จักชื่อเลยนะคะชื่ออะไรคะ ออฟใช่ไหมคะเดี๋ยวลุกขึ้นยืนหน่อยค่ะจริงๆก็หน้าก็เหมือน <laughs> เขาเหมือนดาราคนนึงนะชื่ออะไรนะเหมือนเปิ้ลใช่ไหมเหมือน ดาราคนหนึ่งคล้ายเราจนป่านนี้นะถึงแฟนคลับไม่มาในบ้านนี้ก็รู้จักพี่หนูเพราะว่าอยู่แทบทุกคลิปเลย <laughs> มีใครอีกนะคะที่มาใหม่ ไหนคะไหนคะ ชื่ออะไรคะ หน่อยค่ะ ชื่อคุณหน่อยนะคะทำไมถึงหลงทางมากับพี่ตุ๊กได้คะ แล้วพี่ตุ๊กไปชวนมายังไง อ๋อ ไม่ไงแล้วพี่หนูไม่กล้าไงแล้วพี่ ไหนคะพี่น้องนี่อีกคนหนึ่งไม่ต้องอายนะพี่อยู่ตรงนี้แล้วความอายต้องลดลงแล้วนะคะ เพราะว่าตอนแรกเราก็อายไง หายไปเรียบร้อยแล้ว ชื่ออะไรคะ
นิดค่ะ นิดค่ะ ระยองค่ะ
ระยองด้วยลูกขึ้นโชว์ตัวหน่อยนะคะ ระยองกับประจวบนี่ใครไกลกว่ากันคะใครพอรู้บ้าง ใกล้ๆเคียงกันแล้วมีใครไกลกว่าระยองกับประจวบไหมคะวันนี้เชียงใหม่อยู่ไหนนะวันนี้ ไหนเชียงใหม่เชียงใหม่อยู่ไหนน้องแพรลุกขึ้นโชว์ตัวหน่อยคนนี้นี่ก็น้องมาใหม่นะคะเพื่อนเราเองค่ะ ไปเป็นเชียร์ลีดเดอร์ให้ตอนงานวันเกิดน้องตุ้ยด้วยนะคะนะน้องแพรจากเชียงใหม่นะคะได้ข่าวว่าก็ หนีเรียนใหม่ ชื่ออะไรคะ น้องพึ่งลุกขึ้นโชว์ตัวให้เพื่อนๆรู้จักนะคะ น้องเนอยู่ไหนคะน้องเน น้องเน วันนี้เอาให้รู้จักให้หมดนะในเมื่อศิลปินยังไม่พร้อมนะคะน้องเนอยู่ไหนคะน้องเน ไหนอะคะ น้องเนไม่กล้า หาไม่เจออ๋อมาจากพี่ตุ้มเป็นแล้วทำไมถึงหลงกับพี่ตุ้มมาได้คะ ตีหัวมาก นี่จะบอกว่านั่งแถวนี้ต้องระวังนิดนึงนะคะมียาดมยาลมยาหม่องอยู่แถวนี้ไหมคะ เดี๋ยวเกิดศิลปินเดินมาตรงนี้นี่สลบกันเป็นแถวเลยนะตรงนี้ไม่ใช่อะไรนะคะคือรัศมีไงคะมันกระแทกตานะคะ รางวัลคืออันนี้โทษทีจับผิด รางวัลคืออันนี้อันนี้คืออะไรคะ ร่มทำไมมันดูเป็นร่มก็เห็นเป็นขวดนะเนี่ย หนูรู้ อันนี้นะคะเป็นร่มมีลายเซ็นของตุ้ยอยู่ด้วยมีทั้งหมดอยู่3อันนะคะแล้วก็รางวัลที่1เนี่ยได้ทั้งหมด13สาขาเก่งไหมคะ ในวงเงินที่920บาท นะคะจะได้นี่มี1อันคนนั้นได้แก่ แม่อันค่ะ แม่อันค่ะ อันนี้ก็ให้แม่ไปได้เลยส่วนอีก2รางวัลนะคะ รางวัลที่2นะคะเดี๋ยวขอดูโพยนิดนึงรางวัลที่2นี้เพิ่งมาเร็วๆนี้ตอนแรกนึกว่าจะไม่ได้แล้วนะคะรางวัลนี้นะคะ รางวัลที่2ทั้งหมดเนี่ยนะคะ7สาขา ไม่ใช่ใครอื่นนะคะ พี่จิ๋วค่ะ <laughs> 7สาขานะคะ7สาขานะคะ880 บาทเห็นไหมคะ7กับ13แม่อันนี้เก่งนะ13สาขาเนี่ย920ในวันเดียวคนนั้น7สาขา880ต้องมาศึกษาละ นะรางวัลที่2นะส่วนรางวัลที่3เนี่ยช่างแตกต่างจากรางวัลที่1กับรางวัลที่2มากเพราะแค่4สาขาก็ได้รางวัลแล้ว นะ4สาขานะเป็นน้องใหม่ด้วยนะคะน้องเจี๊ยบ SF อยู่ตรงไหนคะ น้องเจี๊ยบ SF โชว์ตัวหน่อยค่ะนะได้เป็นรางวัลที่3นะแค่4สาขานะคะได้4สาขาเองนะคะ พอหรือยังคะ